สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการ มาดูเรื่องของ พลังงานหรือ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับกับ ท่านที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้ในวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นะครับ โดยเป็นการดูด้วยศาสตร์ทางไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลนะครับนะ เดี๋ยวผมจะใช้ไพ่ชุดสิทธิจริยะนี้นะครับนะ ในการดูเรื่องของพลังงาน แล้วก็หรือสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะครับมาเดี๋ยวจะเริ่มกันเลย ข้าพเจ้า ขออนุญาตองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกท่าน องค์บรมครูครูบาอาจารย์ทางวิชาโหราศาสตร์ทุกองค์ทุกท่านองค์บรมครูครูบาอาจารย์ทางไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลทุกองค์ทุกท่าน ขออนุญาตเปิดดวงชะตาชีวิตของทุกท่านที่เข้ามา ชมคลิปนี้ ในวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นี้ <coughs> ว่าในวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นี้ จะมีสถานการณ์หรือมีเหตุการณ์หรือมีพลังงานใดที่จะเกิดขึ้นกับทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับในวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นี้ครับ ขออนุญาตองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านนะครับองค์บรมครูครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์ทุกท่านนะครับ รวมถึง พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนและสถานที่แห่งนี้ได้ในทุกสถานที่นะครับและผู้ภูมิทั้งหลาย องค์เทวดาประจำตัวทุกท่านและองค์เทวดาประจำตัวข้าพเจ้านะครับ แล้วก็องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านที่ปกปักคุ้มครองรักษาทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ท่านที่ปกปักคุ้มครองดูแลรักษาตัวข้าพเจ้านะครับ ข้าพเจ้าขอเปิดดวงชะตา ชีวิตของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ เพื่อดูว่าในวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นี้ จะมีพลังงานหรือมีสถานการณ์หรือมีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นี้ครับ โดยจะขอหยิบให้ จำนวน 3 ใบ นะครับ 1 2 3 เรียบร้อยได้ครบ3ใบแล้ว เดี๋ยวจะมาดูกันว่า หน้าไพ่3ใบนั้นที่มีพลังงานใดบ้างนะ โอ้ ใบแรกมาสีแดงเลย สีแดงนี่มัน สื่อเป็นไพ่ถ้าเป็นสีแดงที่นี่คือสื่อถึงพลังงาน ไม่ค่อยดีนะครับนะพลังงานลบค่อนข้างลบนะ <coughs> ถ้าสีขาวนี่จะเป็นพลังงานบวกจะเป็นพลังงานด้านดีนะครับ <coughs> จากหน้าไพ่สามใบที่เปิดได้ขึ้นมานะครับนะ จะเป็นเรื่องของพลังงาน หรือเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะในวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นะครับนะอันนี้ขอเรียนทุกท่านทราบก่อนว่าการเปิดในขณะนี้นะครับนะผ่านทางสื่อทาง YouTube นี่มันเป็นลักษณะผ่านดูแบบ เรียกแรนดอมนะครับนะแรนดอมของพลังงานเป็นพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานดวงของรายบุคคลนะครับนะเพราะนั้นว่า หน้าไพ่ที่เปิดขึ้นตรงนี้นะ รวมถึงการออกคำพยากรณ์ทำนายอาจจะตรงกับบางท่าน นะหรืออาจจะไม่ตรงบางท่านนะครับหรือว่าอาจจะมีตรงบางส่วนหรืออาจไม่ตรงบางส่วนนะครับก็สามารถเป็นไปได้นะครับ ให้ทุกท่าน ใช้วิจารณญาณนะครับนะในการรับชมนะครับคราวนี้มาดูใบแรกกันก่อนเลย ใบแรกสีแดงแจ๋มาเลยงั่งเงียบเนี่ย โอ้โหตัวหนังสือเล็ก เนี่ย ไพ่ใบนี้นะครับงั่งเลยครับนะอันนี้ งั่งนี่มันสื่อไพ่ใบนี้สื่อถึงเรื่องของความลุ่มหลงนะครับนะ เรื่องของการกิเลสและกามคุณนะครับเนี่ย เต็มไปด้วยเรื่องของความเย้ายวนหรือว่าเรื่องของความมีเสน่หา แล้วก็ตัณหาราคะนะครับนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางโลกียะในพวกนี้นะครับนะเพราะว่า ไพ่ใบนี้ก็จะสื่อถึงเรื่องว่าในวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับนะ ก็จะมีบางท่านนะครับนะอาจจะมีเรื่องของ สภาวะอารมณ์ที่มีอาจจะมีการมีเกิดการมีความลุ่มหลงทางภาวะอารมณ์เกิดขึ้นได้หรือว่า อาจจะบ้างไปเกี่ยวบางท่านอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับกิจกรรมบางอย่าง ที่มัน สื่อไปทาง นำหรือนำไปทางในเรื่องของอาจเกิดเรื่องของความลุ่มหลงหรือความ หรือทางกามอารมณ์ได้นะครับนะครับอันนี้ก็ให้ท่านก็ มีสตินะครับนะมีสตินิดนึงนะครับนะแล้วก็ ยับยั้งอารมณ์ท่านนะครับถ้าเกิดอย่าให้มันไปทางลุ่มหลงมากมากเกินไปนะครับนะมันจะทำให้เกิดผลเสียนะครับจากเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีหรือการเรียนอะไรก็ดีนะครับนะ หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เป็นไปได้นะครับนะมันก็ดีนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านมีเกิดภาวะอารมณ์หรือมีความไปลุ่มหลงหลงไหล ในสิ่งอื่นสิ่งใดที่มัน ไม่ค่อยถูกตามทำนองของธรรมมันก็จะมีปัญหาตามมานะครับนะอันนี้ไพ่นี้เขาขึ้นเตือนไว้นะครับ ครับนะ อาจจะเกิดขึ้นกับบางท่านนะครับนะแต่ว่าบางท่านนะครับนะครับ อันนี้ไพ่มาใบที่สองพลังงานใบที่สองคือไพ่พระศุกร์นะครับนะ <coughs> นี่ไพ่พระศุกร์อันนี้ก็เป็นไพ่ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับนะก็คือ ท่านก็อาจจะมี เรื่องของ สถานการณ์พลังงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับนะมีความสุขมีความสุขมีความสดชื่นนะครับนะ ทางโลกนะครับนะบางท่านก็อาจจะ มีกิจกรรมไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง ของสวยๆงามๆนะครับนะก็เป็นไปได้นะครับนะเรื่องของสวยๆงามเป็นไปได้หรือ บางท่านก็จะได้พบเจอกับบุคคลที่มีความสวยงามมีเสน่ห์อาจจะถูกใจถูกตาท่านนะครับนะก็เป็นไปได้นะครับนะบางท่านนะครับนะนี่มัน สื่อถึงเรื่องนี้นะครับนะก็หรือไม่งั้นก็บางท่านก็อาจจะมีท่านอาจจะมีความรู้สึก หรือเจอกับเหตุการณ์ประทับใจแล้วมันทำให้ท่านเกิดความสุขความอิ่มเอมใจขึ้นได้นะครับ นี่ก็เป็นไปได้บางท่านนะครับนะอาจจะมีอย่างนี้นะครับ สองใบนี่ มาในแนวเรื่องของ เกี่ยวกับอารมณ์นะครับนะอารมณ์ความรู้สึก แสดงว่าพลังงานหลักๆมาเรื่องของแนวเรื่องของความรักความอารมณ์ ความรู้สึกความรักนะครับนะ ใบที่สาม <coughs> ใต้ฮ่องกงนะครับนะใต้ฮ่องกงนี่ อันนี้ก็เป็นไพ่ที่ เหมือนเป็นไพ่แนะนำนะครับนะแนะนำว่าท่านที่เข้ามาชม คลิปนี้นะครับวันที่25นี้นะครับนะ ก็แนะนำให้ท่านได้ทำบุญทำทานนะครับนะเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับนะก็บ่งบอกถึงว่าให้ท่านได้ มีลักษณะเป็นคน มีจิตอาสาหรือการว่าเป็น มีการติดมีการช่วยเหลือนะครับนะช่วยเหลือคนอื่นนะครับอย่างคนที่เขา มีสถานะด้อยกว่าท่านนะครับหรือเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยได้ท่านก็ไปช่วยเขานะครับเนี่ยหรือท่านอาจจะพบเจอคนยากไร้ก็ท่านก็สามารถบริจาคได้ บริจาคทานก็ได้นะบริจาคเป็นเงินเป็นทานเป็นของกินของใช้อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเป็นการทำกุศลนะครับนะทำกุศลอะไรเงี้ยหรือว่าท่านอาจจะเสียสละ สิ่งของบางสิ่งบางอย่างที่ท่านไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะก็ให้แก่ คนอื่นเข้าไปได้นะครับนะเป็นการทำทานอันนี้ใบนี้ ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ลักษณะผลจากการเป็นไพ่แนะนำมากกว่านะครับเนี่ยว่าในวันที่25เนี่ย ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับนะท่านควร ที่จะ สร้างบารมีนะครับนะทำด้วยการทำทานนะครับนะทำทานหรือว่าเป็นการไปช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือ ผู้ที่ ต้องการความช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอะไรเงี้ยนะครับนะ เพื่อเป็นการสร้างบารมีสร้างกุศลนะครับ จะได้ไปส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับเนี่ยนะโอเคอันนี้ก็เป็นพลังงาน ไพ่3ใบที่เปิดได้นะครับนะขึ้นมานะครับนะ ของประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นะครับ นะขอย้ำอีกทีนะครับนะมันเป็นพลังงานรวมนะครับนะ พลังงานแรนดอมนะครับเนี่ยไม่ใช่พลังงานเจาะจงของดวงท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะครับนะเพราะนั้นว่า หน้าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ อาจจะมีตรงกับบางท่าน หรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ได้ หรือว่าบางท่านอาจจะมีเกิดเฉพาะพลังงานบางอย่างก็ได้นะครับนะ แต่ถ้าท่านใดต้องการที่จะ ดูดวงเจาะจงไปเฉพาะดวงของท่านเองโดยตรงโดยเฉพาะนั้นก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับนะนั่นจะเป็นการดูดวงส่วนตัวนะครับนะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนการเงินสุขภาพความรักอะไรพวกนี้นะครับโชคลาภนะครับเนี่ย ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางนะครับ Line ID @thanabadee26 นะครับ แล้วก็ ฝากทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับถ้าท่านใด สนใจอยากจะซื้อหาอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ไอทีนะครับนะ ท่านสามารถเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้นะครับนะทางช่องทางเพจ Facebook นะครับนะ IT Mania นะครับนะเป็นเพจ Facebook ที่ มีการ จัดจำหน่ายอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ไอทีนะครับ แล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่าถ้าท่านไหนที่ ต้องการหนังสือสวดมนต์นะครับนะหรือว่า ชอบเรื่องการสวดมนต์นะครับนะพอดีผมจะจัดทำเป็นไฟล์รูปไฟล์หนังสือสวดมนต์ไว้เป็นรูปแบบของ PDF นะครับนะ ท่านสามารถโหลดไปใส่โทรศัพท์มือถือใส่แท็บเล็ตใส่ iPad ของท่านได้นะครับนะเพื่อไว้เปิดสวดมนต์ได้ในยามว่างหรือว่าในเวลาที่ท่านต้องการนะครับหรือท่านโหลดไปแล้วจะไป พิมพ์ไปปริ้นออกมาแล้วไปเข้าเป็นรูปเล่มก็ได้แล้วแต่ ท่านสะดวกเลยนะครับนะผมจะมีลิงก์ไว้ให้นะครับนะในช่องคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับนะเป็นรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับเนี่ย เป็นหนังสืองานสวดมนต์ปรับดวงนะครับนะ สวดมนต์แล้ว ชะตาชีวิต จะปรับดีขึ้นนะครับจากที่ร้ายก็จะปรับค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับนะแล้วก็มันจะทำให้เรามีจิตใจที่สงบด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากทุกท่านไว้นะครับนะก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝาก ทุกท่านนะครับนะ ท่านที่เข้ามาชม ผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาชม ช่องนี้นะครับช่องธนบดีดูดวงนะครับนะ หมอดูอาจจะติงต้องบ้างนิดหน่อยนะครับนะผมไม่ว่ากัน นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับกดติดตามช่องนะครับนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะท่านได้มีความ สำเร็จนะมีความสมหวังมีความสุขนะครับนะ ในสิ่งที่ท่านปรารถนานะครับนะให้ท่าน ปลอดภัยในการเดินทาง ไปทุกหนทุกแห่งด้วยความปลอดภัยนะครับนะ ปราศจากศัตรูทั้งหลายแหล่นะครับเนี่ยปราศจากอุปสรรคนานาประการนะครับเนี่ยให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่ปกปักคุ้มครองรักษาท่านและที่ท่านเคารพบูชาก็ได้อำนวยอวยชัยอวยพรและท่านทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับครับขอบพระคุณทุกท่านมากเลยครับ สวัสดีครับ